ทุกคนคะชีวิตคนเราเกิดมาทำงานเพื่ออะไร แล้วคนเรามุ่งมั่นกับอะไรในชีวิตอาชีพทุกคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างทุกอาชีพที่ใช้แรงงานและสมองนะคะทุกคน ชีวิตคนเรานะคะทุกคนมีความหมายและเป้าหมายที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล การทำงานและส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิต ซึ่งเพียงแค่ช่วยให้เรามีรายได้เพิ่มการดำรงชีวิต แต่เป็นวิถีหนึ่งนะคะที่ทำให้เราสามารถพัฒนาตนเอง มีความและมีคุณค่าในสังคมนะคะ คนเรามุ่งมั่นด้วยเหตุผลหลากหลาย เช่นเพื่อความสำเร็จส่วนตัว ความพึงพอใจในตนเอง การทำให้ครอบครัวมีความสุข หรือแม้กระทั่งการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมและชุมชนนะคะทุกคนสำหรับอาชีพที่ใช้แรงงานและสมองสามารถยกตัวอย่างได้หลากหลายดังนี้นะคะ อาชีพที่ใช้แรงงานนะคะ ก็จะมี 1 เกษตรกรนะคะทำงานแบบฟาร์มปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์นะคะ หรือทำเกษตรกรอะไรก็ได้ที่ใช้แรงงานไถดินพรวนดินนะคะ แรงงานก่อสร้างนะคะ อันที่สองก็คือแรงงานก่อสร้างนะคะทำงานในก่อสร้างอาคารหรือถนนนะคะ แรงงานนี้ใช้แรงงานเยอะมากเลยนะคะ 3. แรงงานช่างไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็มีความเสี่ยงและอันตรายมาก ถ้าไม่มีแรงงานพวกนี้เราก็จะไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะทุกคน 4 นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ พนักงานโรงงานนะคะทำโรงงานในสายผลิตในโรงงานนะคะ อันนี้ก็สำคัญที่สุดเลยนะคะ ถ้าไม่มีพนักงานพวกนี้นะคะ รับรองผลงานของคุณจะไม่มีออกมาแน่นอนค่ะ เพราะเราต้องใช้แรงงานพวกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ และต่อมานะคะก็คืออาชีพที่ใช้สมองนะคะทุกคน อาชีพที่ใช้สมองหนึ่งนะคะ แพทย์ นักวิจัยและรักษาผู้ป่วยนะคะ อาชีพที่สองนะคะ วิศวะนะคะ วิศวะออกแบบพัฒนาโครงสร้างและวิศวกรรมนะคะ ตัวนี้นะ3นะคะ ถ้าอาชีพนี้นะคะ ถ้าใครต้องรู้และต้องมีมาสมัยนี้เลยนะคะ คือคุณครูนะคะ อาชีพครูสอนและให้ความรู้แก่นักเรียนนะคะ ทุกคนต้องผ่านจุดนี้มานะคะ คือเรียนกับคุณครูนะคะ ต่อมานะคะคือนักวิจัยทำการศึกษาและวิจัยสาขาต่างๆนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าคุณอยากจะเรียนนักวิจัยพืช นักวิจัยสัตว์ หรือนักวิจัยเกี่ยวกับยาสารเคมีเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า อาชีพพวกนี้นะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาสาธยายให้แบบ คร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างแรงงานก่อสร้างนะคะ ทุกคนถ้าเราไม่มีแรงงานพวกนี้นะ รับรองว่าคุณจะไม่มีตึกสวยๆนะคะ ไว้อยู่ไว้ที่อาศัยหรือทำธุรกิจตึกคอนโดนะคะ แรงงานพวกนี้นะสำคัญมากๆจริงๆนะคะ ทุกคนอยากจะให้ความสำคัญกับเขามากๆเลยนะ และแรงงานทุกอาชีพส่วน มีแบบว่า สำคัญที่สุดทุก แรงงานทุกอาชีพ เว้นว่าเราจะทำออกมาให้ดีขนาดไหนนะคะทุกคน อย่างเช่นว่าเรา รักในการวิจัยหรือรักทำการเกษตรเราก็ต้องทำมันออกมาให้ดีที่สุดใช่ไหมทุกคน หรือถ้าเราทำเกษตรเราปลูกผักได้2อย่างและเราเอาไปขายได้100และอีก70บาทอ่ะเราก็เอาไว้กินสัก50นะคะ แล้วก็เอาไว้ซื้อเมล็ดพันธุ์พืชอีก20และเหลืออีก30คุณเก็บออมได้เลย แรงงานพวกนี้นะ ถ้าเราทำดีๆรวยได้แน่นอนนะทุกคน แรงงานนะคะ อยากจะฝากเอาไว้นะ ทุกแรงงานมีความสำคัญมากทุกงานทุกอาชีพนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะสู้ๆนะคะ กับทุกแรงงานทุกอาชีพนะ ขับรถก็ดี ขับมอเตอร์ไซค์ก็ดี เป็นแก๊ปก็ดี เป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่ให้สังคมที่เขาไม่มาด่าเรา หรือประณามเราได้นะคะ มีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นนะคะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ